โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวที่จะเลี้ยวเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าเกาโชเซราอิตาลีนะครับเจนัวจะเปิดบ้านเจอกับเวเนเซียทีมรองบ๊วยครับเจนัว ยี่สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ เก้า เกมล่าสุดบุกเสมอโตริโนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับปาติกวิเอล่ากุนซือจะหมดสิทธิ์ใช้งานมิลานบาเดลห้องเครื่องตัวเก่งที่ไปเจ็บในเกมล่าสุดแถมยังไม่มีรุลันมารินนอฟสกี้แนวรุกตัวเก่งนะครับตัวหลักๆก็มัตเทโรกับโยฮันบาร์เกสยืนเกมรับตรงกลางมอร์เทนเฟนดุบมอร์เทนทอสบี้นะครับแนวรุกมีวิตินยาอันเดียปินามอนติครับเจอกับเวเนเซียสิบหก แต้มจากการชนะ สาม เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสี่ เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับโรม่ามา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับยูเซบิโอ ดิฟรานเชสโกกุนซือครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างเจอิเซตนี่เป็นปากหลังทีมชาติอินโดนีเซียนะครับมีกีเก้เปเลสการจาลูก้าบูซีโอดานิเอลฟีล่าหน้าเป้าเป็นจอห์นเยบัวนะครับนัดแรกเจอกันเวเนเซียเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองเจนัวเป็นต่อแน่นะครับแม้ว่าเกมแรกเนี่ยเจนัวจะแพ้มาแต่ว่ามีโอกาสเอาคืนสูงมากนะครับเวเนเซียช่วงหลังนี่แม่ฟอร์มแผ่วและจะว่าไปเจนัวในบ้านเป็นจุกแข็งด้วยนะครับวัดใจเจนัวครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับให้เชียร์เจนัวเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย